โห โอ๊ตได้320มาอีกคันหนึ่งแล้วนะเนี่ย
สวัสดีครับว่าไงครับ
สวัสดีครับโอ๊ต320มาให้รีวิวแล้วล่ะครับ
มาอีกแล้วโอ้โหรุ่นนี้มีเท่าไหร่ก็ขายหมดทุกคันนะฮะเราได้สภาพดีมาทุกคันเลยอาร์ม
อือหือ
นะฮะ เอาไงดีอะถ่ายเลยไหม
ถ่ายเลยจับไปเลย
นะ เรียวๆเลยนะ
เออเอาเลยตามนั้นเลย
โอเคจัดไปฮะโอเคไปกันเลย โอ้ยใหม่จริงๆอ้าวสวัสดีครับผมโอ๊ตจาก TOPGEAR AUTO นะครับนะฮะรถสวยเข้าใหม่อีกแล้วนะตากล้องบอกให้ถ่ายเลยใจร้อนมากๆนะฮะถ่ายกันเลยดีกว่าเร็วๆนะครับผมนะคันนี้เป็นเจ้า BMW 320d นะครับตัวโฉม LCI นะฮะเป็นรถปี 2023 แท้เลยนะครับผมมือเดียวป้ายแดงนะครับออกห้างตอนนั้น2ล้าน7กว่าๆนะครับวันนี้ถูกลงไปร่วม1ล้านบาทเดี๋ยวไปดูกันว่าตัวนี้มีอะไรกันนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ทางเราได้มาขายเยอะมากๆนะครับแล้วเป็นรถสวยไม่น้อยทุกคันนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยนะฮะโอเคครับเรามาดูรายละเอียดของเจ้าคันนี้กันนะครับอย่างที่บอกคันนี้เป็นปี 2023 แท้นะครับ BSI แล้วก็ Warranty เนี่ยจะไปสิ้นสุดเดือนเมษายนปี 2028 เลยนะครับ BSI 100,000 กิโลพร้อม Warranty 200,000 กิโลนะครับหมดพร้อมกันนะครับผมโอเคเรามาเริ่มมาจากด้านหน้านะครับคันนี้เป็นตัว M Sport Package นะครับเป็นชุดแต่ง M Sport Package รอบคันนะฮะเริ่มจากด้านหน้าเนี่ยตัว LCI นะครับเป็นไฟแบบใหม่แล้วเป็นระบบ Adaptive LED นะครับส่องไกลส่องสว่างนะฮะแล้วก็พร้อมคาดเส้นสีฟ้ามาด้วยนะครับเป็นโมเดลเดียวกับโฉมเดียวกับโมเดล M340 เลยนะครับผมแล้วก็กระจัง ไตรคู่นะครับทรงตั้งแบบนี้ตัวใหม่นะครับรมดำ Gloss Black แบบนี้นะฮะ แล้วก็ Gloss Black ตรงนี้นะครับเป็นชุดแต่งนะครับผมโลโก้จริงๆตัวนี้โลโก้เป็นโลโก้ BM Original แท้นะครับแต่ลูกค้าเก่าเจ้าของเก่าได้เปลี่ยนมาเป็นโลโก้ของ 50 ปี Anniversary นะครับมีของเดิมให้ครบนะครับผมเปลี่ยนโลโก้หน้ากระจังนะครับแล้วก็โลโก้ล้อแม็กพร้อมกันเลยนะครับผมโอเคเรามาไล่จากด้านหน้านะครับมาที่ล้อกันก่อนเลยนะครับล้อคันนี้เป็นแม็กนะครับลาย Double Spoke Bi-Color นะครับขอบ 18 รัดด้วยยาง Michelin Pilot Sport ZP นะครับผมโลโก้เปลี่ยนเป็น 50 ปีนะครับผมแล้วตรงนี้เป็นเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ด้านหน้าเนี่ยให้มาทั้งหมด 6 จุด และด้านหลังอีก 6 จุดนะครับผมถัดมา Badge M Sport นะครับ นะฮะไล่มาเรื่อยๆ สีเดิมทั้งคันนะครับคันนี้นะฮะไม่เคยทำสีแม้แต่ชิ้นเดียว รับประกันลงในสัญญาให้ด้วยนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยมาพร้อมไฟเลี้ยว LED แบบนี้นะครับ สวยงามนะฮะแล้วก็ตัว M Sport เนี่ยตัวคิ้วตรงนี้จะเป็นดำเงาหมดเลยนะครับ รอบคันนะครับ ประตูนะครับเป็นระบบ keyless นะครับ 4 บานเลยนะฮะ ถัดมาไล่มาล้อหลัง ล้อหลังเนี่ยของ BM เนี่ยจะหนากว่านะครับคนละซีรีส์คันนี้เป็นซีรีส์255 50 ขอบ 18 เท่ากันนะครับ เป็น Michelin Pilot Sport ZP นะครับตัวเดียวกันเลยนะครับ รอบคันก็สวยงามนะครับ ตามท้องเรื่องนะฮะโอเค เดี๋ยวเราไปดูบริเวณด้านท้ายกันต่อนะครับ โอเค เรามาดูในส่วนด้านท้ายต่อนะครับ เริ่มจากแบชนะฮะโลโก้ BMW ในเปลี่ยนมาเป็น 50 ปีนะครับ ทางด้านขวานะครับโลโก้ 320 diesel นะครับ ไฟท้ายเป็นระบบ Full LED นะครับ สวยงามมากๆนะฮะ ถัดลงมาด้านล่างเนี่ยเป็น Diffuser นะครับ เป็นสีดำเงานะครับ ตามสไตล์ M Sport นะครับ มาพร้อมเซ็นเซอร์หลังนะครับ 6 จุดด้วยกันนะฮะ แล้วก็ปลายท่อคู่นะครับ ทรงสปอร์ตสวยงามนะฮะ ฝาท้ายครับเป็นระบบไฟฟ้าแบบนี้ ตัวนี้จะไม่มีระบบ kick sensor นะครับ เปิดปิดแบบไฟฟ้านะครับ โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อนะครับ ไปกันเลย โอเคฮะเรามาดูภายในกันต่อนะครับ เริ่มจากพวงมาลัยก่อนเลยนะครับพวงมาลัยเป็นหนัง Nappa นะครับ multifunction นะครับ มาพร้อม Paddle Shift นะครับผม ทางด้านซ้ายเนี่ยเป็นระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ แล้วก็ด้านขวาเป็นระบบ Entertainment นะครับ ปรับเสียงลดเสียงรับสายโทรศัพท์วางสายนะครับ ด้านข้าง <coughs> แผงประตูเนี่ย มาพร้อมกับ Memory Seat 2 ตำแหน่งนะครับ กระจกไฟฟ้า ขึ้นลงออโต้ให้มา 4 บานเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ แล้วก็เบาะหนังทั้งคันนะครับ หนังคันนี้เป็นหนังดาโกต้านะครับ เป็นหนังคู่บุญของ BMW อยู่แล้วนะครับผม เรือนไมล์คันนี้นะครับเป็น BMW Light Cockpit นะครับ เป็น Full Digital หมดเลยนะครับ ขนาดใหญ่ทีเดียวนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกคันนี้นะครับ ไมล์น้อยนะครับ วิ่งมาเพียง 35,000 โลเท่านั้นนะฮะ น้อยมากๆ แล้วก็สวยมากๆนะครับ คันนี้ดีเซลอย่างที่บอกประหยัดอยู่แล้วนะครับ เต็มถังวิ่งได้เป็นพันโล นะฮะโอเค ถัดมาที่หน้าจอกลางตรงนี้นะครับ มาพร้อม Navigation System นะครับ Android Auto นะครับ Apple CarPlay นะครับ ไม่ต้องเสียบสายแล้วนะฮะเป็นระบบ Touch Screen นะครับแบบนี้เลยนะฮะถัดลงมานะครับ ตรงนี้เป็นแผง control นะครับ จอกลางต่างๆนะครับ เมนู Home Map นะครับ อะไรต่างๆได้นะครับ เกียร์เป็นเกียร์แบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ Speed Shift ตัวใหม่แล้วนะครับ เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ ตัวเล็กนิดเดียวนะครับผมเป็นเกียร์ Speed Shift 8 speed นะครับ โอเค ตรงนี้ก็เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ ปุ่มปรับโหมด Sport Comfort Dynamic Eco อะไรก็ปรับได้หมดเลยนะฮะ ภายในก็สวยๆ แบบนี้ตามสไตล์ BM Series 3 นะครับ ก็ให้มาเป็นสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็มาพร้อมไฟ Ambient Light ปรับสีได้หลายสีนะครับนะฮะ โอเค ก็ไม่มีอะไรก็เดี๋ยวเราไปดู ผู้โดยสารตอนหลังกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ ไปกันเลยครับ ห้องโดยสารตอนหลังนะครับ ก็เรียบง่ายตามสไตล์ BM นะครับผมหรูหราสปอร์ตนะครับ ด้านหลังก็กระจกไฟฟ้าเหมือนกันนะครับแอร์ตอนหลังให้มาด้วยนะครับ ปรับอุณหภูมิได้นะครับ ปรับลมได้นะครับ แต่แยกอุณหภูมิกันไม่ได้นะครับ อ่ะ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับ เรียบง่ายนะครับ ตรงนี้เป็น <coughs> ที่วางแขนนะครับ พร้อม cup holder นะครับ ให้มาด้วย อ่ะโอเค ด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับ ผมนั่ง 4 คนสบายๆนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์แบบสหกรณ์ของ BMW อยู่แล้วนะครับ สร้างชื่อเสียงมากๆนะครับ โอเค ไปกันเลยครับผม โอเคครับสุดท้ายนี้เรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับรหัส B47 นะครับเป็นรหัสที่ใช้กับ BM มานานมากๆหลายรุ่นมากๆนะครับเป็นตัวสร้างชื่อเสียงให้ BM เลยนะครับประหยัดน้ำมันเป็นเลิศนะครับผมประมาณ20 โลลิตรได้นะฮะ แรงประหยัดนะครับสปอร์ตด้วยนะครับ ห้องเครื่องก็แห้งๆแบบนี้นะฮะอย่างที่บอกสีเดิมทั้งคันไม่มีชนไม่มีแกะนะครับน็อตเดิมฝาเดิม sealer เดิมนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเราไปฟังราคาเจ้าคันนี้กันครับว่าจะขายกันอยู่เท่าไหร่นะครับ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้ารถคันนี้นะครับผมก็ อย่างที่บอกนะครับลูกค้าออเดอร์เรามาเยอะมากนะครับบอกว่ามีเมื่อไหร่ให้แจ้งด้วยวันนี้มีแล้วนะครับมีคันเดียวเลยนะฮะ ท่านใดสนใจต้องไวนิดนึงนะครับผมโอเคนะฮะสุดท้ายเดี๋ยวเรามาฟังราคาเจ้าคันนี้กันนะครับจากป้ายแดง 2,799,000 นะครับวันนี้ Top Gear Auto เสนอราคาเพียง 1,897,000 บาทนะครับเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เกือบเต็มจำนวนนะครับผ่อนเริ่มต้นเดือน 20,000 ปลายๆนะครับเดี๋ยวผมดูแลให้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 092-268-1614 นะครับผมโอ๊ตรับสายเองนะครับหรือจะติดต่อเข้ามาในแพลตฟอร์มต่างๆของเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับเป็น Line แอดนะครับ @TopGearAutoBKK นะครับแอดเข้ามาได้นะครับผมแล้วก็ในช่องทางต่างช่อง YouTube ฝากเข้าไปกดติดตามนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมแล้วก็ท่านใด อยากดูรถนะฮะหรือว่าอยากวิดีโอคอลอยู่ไกลมาไม่ได้นะครับทางเรายินดีดูแลนะครับหรือติดต่อทีมงานของเราได้นะครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้ฝากไว้หนึ่งเรื่องนะครับท่านใดที่สนใจขายรถของท่านนะครับทางเรา Top Gear Auto เนี่ยยินดีรับซื้อให้ถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับซื้อด้วยเงินสดทุกคันนะครับท่านใดติดไฟแนนซ์เราปิดยอดให้ทันทีไม่เกิน10นาทีนะครับเอกสารเซ็นครบนะฮะชัดเจนทุกอย่างนะครับราคาไม่มีแขวนนะครับแจ้งราคาไปเท่าไหนจบราคาให้ท่านเท่านั้นได้นะครับถ้ารถท่านสวยและไม่มีอุบัติเหตุนะครับโอเคท้ายนี้นะครับจบแล้วนะครับผมโอ๊ตจาก Top Gear Auto ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับติดตามรถสวยๆจากทางเราได้เรื่อยๆนะครับสัญญาว่าปีนี้จะหารถสวยคุณภาพมาให้ลูกค้าทุกท่านอีกแน่นอนเช่นเคยนะครับเพื่อไม่เป็นการผิดหวังนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Top Gear รับรองไม่เสียใจ Top Gear Auto BKK ที่มีเรื่องรถยนต์มือสองคัดทุกคันเน้นทุกจุดหมดปัญหาจุกจิกให้ต้องลอง Top Gear Auto BKK ที่มีเรื่องรถยนต์มือสองซื้อมั่นใจขับสบายเรื่องรถไว้ใจ Top Gear Auto BKK